หลอนที่ชั้นเก้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟังให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแถวนี้ผีดุทุกคน ผมชื่อก๊อตครับ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นช่างภาพอิสระ แล้วก็มีรับเป็นอาจารย์พิเศษสอนตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งวิชาที่ผมสอนนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดองค์ประกอบแสงกับวัตถุ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้ไปรับเป็นอาจารย์พิเศษ ให้คณะศิลปกรรมในมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นผมก็ได้พบเจอกับประสบการณ์สุดหลอน จนไม่กล้าไปสอนที่นั่นอีกเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงที่นักศึกษาจะต้องทำทีซีสหรือโปรเจกต์จบ ตอนนั้นผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้นักศึกษากลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการจัดองค์ภาพกับระยะการมองเห็น และนำมาเป็นหัวข้อในการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ เด็กๆก็เลยมาขอให้ผมช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ ในช่วงของการเตรียมงานแบบหนักหน่วง นักศึกษาเจ้าของโปรเจกต์จะต้องเร่งมือทำงานให้เสร็จทันเวลา และออกมาสมบูรณ์ที่สุด ทำให้พวกเขาต้องมากินนอนกันอยู่ที่ช็อปของคณะ และในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาของเด็กๆ ผมจึงต้องอยู่กับพวกเขาด้วย ช็อปหรืออาคารปฏิบัติการของคณะ จะอยู่ทางด้านข้างของตัวอาคารเรียน ซึ่งจะมีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียว หลังคาสูง มีกระจกใสสองด้าน คือด้านข้างฝั่งซ้ายและขวา ส่วนด้านหน้าและด้านหลังนั้นจะเป็นกำแพงก่ออิฐสีขาวสองด้าน ทางเข้าจะอยู่ด้านหน้า ส่วนทางด้านขวาของอาคารปฏิบัติการ จะอยู่ติดกับโรงอาหาร ถัดไปก็จะเป็นอาคารเรียนของคณะวิศวกรรม ซึ่งอยู่ห่างไปราวๆหนึ่งกิโลเมตร ทางฝั่งซ้ายจะเป็นลานกิจกรรม ซึ่งเป็นที่โล่งกว้างและมีพื้นที่สีเขียวล้อมรอบ ถัดไปอีกก็จะเป็นอาคารเรียน ซึ่งจะอยู่ห่างกันราวๆสามร้อยเมตร ระหว่างช่วงตึกของอาคารเรียนกับอาคารปฏิบัติการ จะมีประติมากรรมตั้งอยู่ระหว่างกลาง มีทางเดินเชื่อม และใช้เป็นช่องรับแสง เพื่อไม่ให้ตัวอาคารปฏิบัติการดูมืดและทึบจนเกินไป เรียกว่าการออกแบบโครงสร้างของอาคารคณะศิลปกรรมของมหาวิทยาลัยนี้ ตอบโจทย์กับการทำหน้าที่เป็นอาคารเรียนของพวกเด็กศิลป์เป็นอย่างมากครับ คืนนั้นเป็นคืนแรกที่พวกเด็กๆตั้งใจว่าจะอยู่ยิงยาวทำงานกันจนถึงเช้า และมันก็เป็นเรื่องปกติของเด็กสายศิลปะ ที่มักจะชอบแอบเอาเครื่องดื่มมึนเมาเข้ามากินกันในระหว่างที่ทำงาน เพื่อเป็นการสร้างฟีล โดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรพวกเขาหรอกครับ แต่ก็จะคอยควบคุมและกำชับให้นักศึกษาอยู่ในขอบเขตที่พอดี ไม่โฉงฉางจนเกินความเหมาะสม และไม่ให้ดื่มจนเมามาย เพราะพวกเขาจะต้องทำงาน ตอนนั้นเป็นเวลาราวตีสองกว่าๆแล้วครับ นักศึกษาก็ดื่มไปด้วย ทำงานไปด้วย ส่วนผมก็อธิบายเรื่องทฤษฎีต่างๆไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี เรื่องแสง และเรื่องระยะห่างของวัตถุ ในจังหวะที่ผมกำลังอธิบาย ก็เหลือบไปเห็นตึกวิศวกรรมพอดี เห็นว่า สามารถนำมายกเป็นตัวอย่างประกอบทฤษฎีได้ จึงพูดเรื่องของตึกวิศวกรรมที่เรามองเห็นในเวลานั้นให้เด็กๆฟัง เพราะคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง เลยทำให้มองเห็นรายละเอียดของตึกคณะวิศวกรรมได้อย่างชัดเจน การให้แสงที่พอดี นอกจากจะช่วยให้เรา มองเห็นรายละเอียดของวัตถุได้อย่างชัดเจนแล้ว ยังทำให้ภาพนั้นๆ เกิดสุนทรียศิลป์ที่สวยงามอีกด้วย แต่ในระหว่างที่ผมพูดอยู่นั้น มีเพียงนักศึกษาผู้หญิงคนเดียวที่เงยหน้าขึ้นไปมองตามที่ผมอธิบาย ส่วนคนอื่นๆยังสารวนกับการรินเบียร์เติมน้ำแข็งกันอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เพราะยังไงภาพตัวอย่างมันก็อยู่ตรงหน้าพวกเขา จะหันไปมองตอนไหนก็ได้ หลังจากที่นักศึกษาหญิงเธอมองจ้องไปยังตึกวิศวกรรมอยู่สักพัก เธอก็แสดงความคิดเห็นขึ้นมา จริงด้วยค่ะ ในขณะที่คนอื่นๆยังไม่ทันได้หันไปมอง ผมก็เลยเอื้อมมือไปสะกิดพวกเขา และกำลังจะบอกให้คนอื่นๆมองตามไปเช่นกัน แต่นักศึกษาหญิงกลับลุกขึ้นไปปิดม่านซะก่อน เอาเฮ้ย ปิดทำไมวะ ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ ก็เราเห็นแล้วไง แกไม่ต้องดูก็ได้ อ้าวอีนี่ ตัวเองดูแล้วคนอื่นไม่ต้องดูว่างั้นเหรอ นั่นดิ ใจแคบจังวะ เพื่อนนักศึกษาชายสองสามคนพูดต่อว่าเพื่อนแบบหยอกๆ ก่อนที่คนหนึ่งจะลุกขึ้นเดินไปที่ม่านและทำท่าเหมือนจะเปิดออกให้กว้างขึ้น แต่ก็นิ่งไปพักหนึ่งและเดินกลับมานั่งที่เดิม ด้วยท่าทางครุ่นคิด จากนั้นเขาก็หันมาถามผมว่า อาจารย์ครับ ในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร กับแสงสลัวสลัวไม่สว่างมากเนี่ย เราจะสามารถมองเห็นรายละเอียดของใบหน้าคนได้ไหมครับ ก็ไม่น่าจะเห็นได้ทุกรายละเอียดหรอก มีอะไรเหรอ แล้วทำไมมึงไม่เปิดวะ ทำตัวเหมือนไอ้นี่อีกแล้วนะ นักศึกษาชายคนที่สองที่นั่งอยู่ข้างๆกันกับคนที่เดินไปเปิดม่านพูดขึ้นมาบ้าง และทำท่าจะลุกขึ้นไปเปิด แต่ก็ถูกเพื่อนคนที่ลุกขึ้นไปก่อนห้ามไว้ มึงไม่ต้องเปิดหรอก เชื่อกู เขาพูดด้วยน้ำเสียงเข้มๆ แต่แฝงไปด้วยนัยยะ พร้อมทั้งมองจ้องหน้าเพื่อนคนที่จะลุก และพยักหน้าให้เพื่อนอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆอีกครั้ง เพื่อย้ำคำพูดเดิมของตัวเอง เออเออไม่เปิดก็ไม่เปิดวะ อะไรของพวกมึงเนี่ย จากนั้นพวกเขาก็นั่งทำงานกันต่อไปเงียบๆ ผมเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว จึงขอตัวกลับไปพักก่อน เพราะเริ่มรู้สึกง่วงนอนขึ้นมา อีกอย่างที่ผมไม่อยากจะนอนที่นี่ ก็เพราะกลัวว่าถ้าหลับไปก่อนเด็กๆ แล้วตื่นสายจะอายเด็กๆมัน ก็เลยขอตัวกลับไปนอนที่ห้องดีกว่า เพราะยังไงพรุ่งนี้ตอนเช้า พวกเด็กๆเขาก็จะแยกย้ายกลับห้องกันอยู่แล้ว ในระหว่างทางที่ขับรถออกมา ผมเห็นว่าบรรยากาศมันชิลดี ก็เลยเปิดกระจกขับรถและสูบบุหรี่ ตอนนั้นผมเองก็มองไปที่ตึกของคณะวิศวกรรมนะครับ ก็เห็นไกลๆว่า เหมือนมีใครบางคนนั่งห้อยขาอยู่ตรงระเบียงที่ชั้นเก้า และไฟที่ชั้นนั้นก็ยังเปิดสว่างอยู่ เลยคิดว่าน่าจะเป็นพวกเด็กๆวิศวกรรมที่อยู่ทำงานทีซีสเหมือนกันกับเด็กๆเลยไม่ได้สงสัยอะไร แต่มันก็แอบตังหงิดใจนิดๆตรงที่ ในระยะขนาดนั้นทำไมผมถึงได้มองเห็นรายละเอียดของเด็กผู้หญิงคนที่นั่งห้อยขาอยู่ที่ระเบียงของตึกได้ แบบชัดเจนขนาดนั้นล่ะ หรือผมจะสายตายาว พอคิดได้แบบนั้นผมก็ขับรถผ่านไปโดยที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก จนกระทั่งขับผ่านตึกวิศวกรรมไปแล้ว หันกลับมามองที่กระจกข้างก็พบว่า ไฟที่ชั้นเก้าปิดไปแล้วครับ ส่วนผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ที่ระเบียงก็ไม่อยู่แล้วด้วย วันต่อมาผมก็มาที่ช็อปราวสี่โมงเย็น เพราะโดยปกติแล้วผู้นักศึกษาที่แยกย้ายกันไปในตอนเช้าจะกลับมาเวลาประมาณนี้ แต่พอมาถึงกลับพบว่า ทุกคนยังไม่กลับครับ เอ้า นี่ยังไม่กลับไปพักกันอีกเหรอ ก็กะว่าจะเอาให้เสร็จกันเลยอะครับ นี่ทำงานกลางวันกันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อคืนนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะออกไปตอนห้าโมง อาจารย์จะไปพร้อมกันเลยไหมคะ อ๋อไม่ล่ะ ผมเพิ่งจะเข้ามาเอง เดี๋ยวผมช่วยดูรายละเอียดงานแล้วก็จดคอมเมนต์ไว้ให้แล้วกัน เผื่อมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมจะได้มีเวลาทำ อย่าอยู่ดึกนะครับอาจารย์ พวกผมเป็นห่วงอะ ห่วงอะไรกัน ผมนอนมาอิ่มๆเลย คืนนี้เดี๋ยวผมโซโล่ต่อเอง พวกคุณกลับไปพักผ่อนเถอะ หลังจากที่พวกเด็กๆออกไป ผมก็อยู่ทำงานจนเพลิน เงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็พบว่า บรรยากาศโดยรอบมืดสนิทแล้ว ผมก็เลยเดินไปเปิดม่านเพื่อชมแสงจันทร์ และเดินกลับมาทำงานต่ออีกพักใหญ่ จากนั้นก็เดินมานั่งพักสายตาที่โต๊ะทำงาน และมองตรงไปที่ตึกของคณะวิศวกรรมโดยบังเอิญ พลันสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับเงาเงาหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นผู้หญิงครับ เห็นเธอเดินออกมาจากมุมตึกอีกฝั่ง และมานั่งห้อยขาอยู่ที่ระเบียงเหมือนเมื่อวานนี้ แต่วันนี้ไฟที่ชั้นเก้าปิดหมด ทำให้ตึกค่อนข้างจะมืดสนิท แถมแสงจันทร์ก็ยังไม่ได้สว่างเท่าเมื่อคืนนี้ด้วย แต่ผมกลับเห็นรายละเอียดของเธอชัดกว่าเมื่อคืนนี้ซะอีก ผมยังมองต่อไปเรื่อยๆว่า เธอจะทำอะไร แต่ในใจก็ยังคิดสงสัยนะครับว่า ทำไมภาพของเธอถึงได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นผมเริ่มเห็นถึงสีผิว การแต่งตัวไปจนถึงรายละเอียดใบหน้า ทั้งๆที่ผมเองก็ไม่ได้ลุกขึ้นและขยับเข้าไปใกล้กระจกด้วยซ้ำ แล้วทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นยืน จากนั้นก็ทิ้งตัวลงมาด้านล่าง ภาพที่เห็นตอนนั้น ทำให้ผมตกใจมาก จนผมต้องวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ แต่รอบๆตึกมีพุ่มไม้รายล้อม จึงทำให้ผมมองไม่เห็นว่าร่างของเธอตกลงไปอยู่ตรงไหน ผมรีบกลับมาเอาโทรศัพท์และโทรไปแจ้งรอปอภอว่า มีคนตกตึก จากนั้นก็วิ่งไปยังสถานที่เกิดเหตุก่อนเพราะผมอยู่ใกล้กว่า เผื่อจะช่วยเหลืออะไรเธอได้บ้าง แต่เมื่อไปถึงบรรยากาศโดยรอบทั้งมืดทั้งเงียบสนิท ก็ทำเอาผมรู้สึกขนลุกเหมือนกัน ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย และส่องหาดูว่าเธอตกลงไปตรงไหน แต่ก็ไปเจอกับป้ายที่ติดไว้ด้านหน้าของตัวอาคาร เขตก่อสร้างห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาด ในจังหวะนั้นเองพี่รอปอภอก็มาถึงพอดี เขาได้วิ่งเข้ามาถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็เล่าเหตุการณ์ที่ผมเห็นให้รอปอภอฟัง แต่รอปอภอก็บอกกับผมว่า ตึกนี้ปิดปรับปรุงตั้งแต่เดือนที่แล้ว ไม่ได้เปิดให้ใครขึ้นไปนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันว่าผมเห็นจริงๆว่า มีผู้หญิงตกลงมาจากชั้นเก้า จากนั้นผมก็เงยหน้าขึ้นไปมองตรงตำแหน่งที่ผมเห็นเธอก่อนหน้านี้ ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งห้อยขาอยู่ที่เดิมครับ แต่ตึกนี้ไม่มีระเบียง ที่เห็นเงาดำๆจากระยะไกลนั้นเป็นเงาของอีกตึกที่ตกกระทบลงมา เท่ากับว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นลอยอยู่ในอากาศ พอเห็นแบบนั้นผมช็อกจนพูดไม่ออก คิดไม่ถึงว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้เข้ากับตัว ส่วนพี่รออปอภหลังจากที่แกส่องไปตรวจตราดูพื้นที่แล้วไม่พบอะไร แกก็เงยหน้ามองตามผมขึ้นไป แล้วแกก็อุทานออกมาเสียงหลงเลยครับเฮ้ย จากนั้นเราสองคนหันมามองหน้ากันอย่างรู้สถานการณ์ แล้วพวกเราก็รีบมูฟตัวเองออกมาจากบริเวณนั้นโดยที่ไม่ได้พูดอะไรกัน ในขณะที่กำลังพากันเดินออกมา พวกเราก็ได้ยินเสียงเหมือนของตกจากที่สูงลงมายังพุ่มไม้ดัง แต่ผมกับพี่รออปอภก็ไม่หันกลับไปมองแล้วครับ เป็นอันว่ารู้กัน พวกเรารีบสาวเท้าจ้ำเดินออกมาจากบริเวณนั้นทันที วันต่อมาผมกับนักศึกษานัดมาเจอกันที่โรงอาหาร แทนที่จะเข้าช็อปเหมือนทุกครั้งตอนนั้นเป็นเวลาช่วงบ่ายๆครับ ยังไม่ได้เย็นมากเพื่อเอาคอมเมนต์ที่จดเมื่อวานให้พวกเขา แต่พอผมมาถึงพวกเด็กๆก็ปรี่เข้ามาถามผมว่า เมื่อคืนผมเจออะไรไหม ผมก็แกล้งตีหน้าซื่อทำเป็นไม่รู้เรื่อง เด็กๆก็เลยเอ่ยแซวอย่างรู้ทัน แสดงว่าเมื่อคืนนี้อาจารย์ต้องรีบออกไปแน่ๆเลย เห็นแม่บ้านบอกว่าอาจารย์ไม่ได้ปิดไฟช็อปด้วย ผมก็เลยหัวเราะเจือนๆแทนคำตอบ แต่ก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้พวกเขาฟังหรอกครับ เพราะหนึ่งในสมาชิกกลุ่มพูดขึ้นมาก่อนว่า นี่รู้กันหรือเปล่าว่าตึกของคณะวิศวะปิดห้ามเข้ามาเดือนนึงแล้วนะ ผมก็แกล้งถามต่อว่าอ้าวทำไมล่ะ เมื่อวันก่อนพวกเราก็ยังเห็นไฟที่ชั้นเก้าเปิดอยู่เลยนี่ จากนั้นเด็กผู้หญิงเพียงคนเดียวในกลุ่มก็พูดขึ้นมาว่า ก็ชั้นเก้านั่นแหละค่ะที่เป็นจุดเกิดเหตุ แล้วเธอก็เล่าให้พวกเราฟังว่าเมื่อเดือนที่แล้ว มีคนกระโดดตึกเป็นผู้หญิง แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเจอเธอมาเดินอยู่ที่ระเบียงตึกบ่อยๆ ทั้งๆที่ตึกวิศวะไม่มีระเบียง ขนาดเวลากลางวันยังเจอเลย เรื่องนี้เลยไปถึงหูอธิการบดี ทางอธิการบดีก็กลัวว่าจะเป็นข่าวก็เลยสั่งปิดตึกไปก่อน แล้วเด็กอีกคนก็พูดขึ้นมาว่า งั้นแสดงว่าคืนนั้นที่พวกเราเห็นก็เป็น พอมีคนเปิดประเด็นขึ้นมา นักศึกษาหญิงที่เห็นเป็นคนแรกก็เริ่มเล่าสิ่งที่เธอเห็นในคืนนั้นให้เพื่อนๆฟัง เธอบอกว่าคืนนั้นในขณะที่ผมกำลังนั่งอธิบายเรื่องระยะห่างของวัตถุกับการมองเห็นอยู่นั้น เธอก็เงยหน้าขึ้นไปมองที่ตึกวิศวกรรม เพราะแสงจันทร์ในคืนนั้นค่อนข้างสวย เงาที่ตกกระทบลงมาที่ตัวตึก ทำให้ตึกดูมีมิติมากกว่าแสงปกติที่เธอเคยเห็น แล้วสักพักเธอก็เห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากตรงหัวมุมของระเบียง ซึ่งตอนนั้น เธอก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าตึกนั้นไม่มีระเบียง ตอนแรกเธอก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร เพราะเธอเองก็ไม่รู้ว่าตึกวิศวะถูกปิดห้ามเข้า ผู้หญิงคนนั้นเดินมานั่งห้อยขาที่ระเบียง เธอก็ยังมองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอเริ่มรู้สึกว่า ทำไมเธอถึงได้มองเห็นรายละเอียดของผู้หญิงคนนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆ ไล่ตั้งแต่เครื่องแต่งกาย ไปจนถึงใบหน้า เห็นยันขี้แมลงวันที่อยู่ใต้ตา จะว่าเป็นเพราะแสงก็ไม่น่าจะใช่ แต่เธอก็ยังมองต่อนะครับ จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นยืนและทิ้งตัวลงมาจากตึก ตอนนั้นเธอตกใจมาก กำลังจะบอกเพื่อนๆว่า มีคนกระโดดตึก แต่ไม่ถึงเสี้ยวนาทีเลย ภาพเดิมก็วนซ้ำมาอีก ผู้หญิงคนเดิมเดินมานั่งที่เดิม และทำทุกอย่างเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือเธอเห็นรายละเอียดของผู้หญิงคนนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คล้ายกับว่าเราใช้เลนส์จากกล้องถ่ายรูป ค่อยๆซูมเข้าไปหาเธอ เธอก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นไปปิดม่านด้วยความกลัว แต่ก็ไม่กล้าเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพราะกลัวเพื่อนจะหาว่าเมาและตาเพี้ยนไปเอง ส่วนนักศึกษาชายอีกคนหนึ่งก็เล่าว่า ตอนที่เขาลุกขึ้นไปกำลังจะเปิดม่าน เขาก็เห็นว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ ยิ่งมองไปรายละเอียดของผู้หญิงคนนั้นก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ แบบที่เพื่อนเขาบอก ผู้หญิงคนนั้นก็ยืนขึ้นและทิ้งตัวลงมา แต่ที่เขาเห็นเพิ่มเติมคือเห็นร่างของผู้หญิงคนนั้นกระแทกพื้นได้อย่างชัดเจน ทั้งยังเห็นคราบเลือดที่กระเด็นออกมาเป็นลิ่มๆ เหมือนใช้เลนส์เทเล เขาก็เลยรีบเดินกลับมานั่งและไม่ได้เปิดม่านออก ส่วนผมนั้นไม่ได้เล่าเรื่องที่ตัวเองเจอให้เด็กๆฟัง เพราะอายที่ตัวเองเป็นคนสอนทฤษฎีนี้แท้ๆ แต่ตอนที่ตัวเองเจอกลับตื่นตูม และวิ่งไปดูในที่เกิดเหตุทันที ตอนนั้นมีอยู่หนึ่งคนในกลุ่ม ที่ไม่ได้เห็นภาพแบบที่พวกเราเห็น ก็เลยถามเพื่อนๆว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง เพราะเขาเองก็อยากรู้ เพื่อนผู้หญิงก็เลยเล่าให้ฟัง แล้วเขาก็เงยหน้ามองไปทางตึกวิศวกรรมในระหว่างที่เพื่อนพูด แต่ยังไม่ทันจะไล่เรียงรายละเอียดจนครบ เขาก็พูดต่อขึ้นมาว่า ผู้หญิงคนนั้นผูกผม ใส่ต่างหูเงินสามวง มีขี้แมลงวันที่ใต้ตาข้างซ้าย มีไฝที่ริมฝีปากด้านบนและดัดฟันใช่ไหม พอได้ยินเขาพูดแบบนั้น คนที่เคยเห็นรวมถึงผมด้วยก็อุทานออกมาพร้อมๆกัน เฮ้ย รู้ได้ไง และนักศึกษาชายคนที่สามที่ยังไม่ได้ละสายตาออกมาจากตึกวิศวกรรมก็สบถออกมา เชี่ย ชัดเลย แล้วพวกเราก็หันไปมองตามสายตาเขาแบบอัตโนมัติ แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิม ในท่าเดิม แล้วก็กระโดดลงมาเหมือนเดิม เท่านั้นแหละครับ วงแตกทันที หลังจากที่จบงานโปรเจกต์ของนักศึกษาชุดนั้น ผมก็ไม่ได้รับเป็นอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยนั้นอีกเลย แต่ก็ยังได้ยินมาว่า มีคนเจอเธออยู่เรื่อยๆ จนในที่สุดทางมหาวิทยาลัยต้องทุบตึกนั้นทิ้งไป และเปลี่ยนพื้นที่เป็นสวนหย่อมแทน ถ้าใครรู้ว่าเป็นที่ไหนก็อย่ามาเอ่ยชื่อนะครับ เดี๋ยวจะโดนฟ้องเอา เพราะขนาดพี่รอปอภอคนที่เจอเหมือนผม เอาไปเล่าให้เพื่อนรอปอภอด้วยกันฟัง ยังถูกเรียกไปตำหนิเลย แถมยังบอกด้วยว่า ถ้าพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกก็จะไล่ออกครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ